นะจ๊ะถ้าเยอะกว่านี้รับรองนะคุณยายนั่งน้ำลายไหลนี่แบบว่ายิ้มกันเลยนะคะจบลงไปค่ะสำหรับช่วงนี้
ครับ
เป็นไงคะเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยนิดนึงเดี๋ยวตั้งให้พี่พิธีกรนิดนึง
เว้นจังหวะหายใจนิดนึงนะจ๊ะ
ครับผม
แดนเซอร์เต็มที่มากนะจ๊ะ
ครับผม
ผลร่วงบนเวทีเต็มเลยนะก็เรียกว่าเต็มที่มากๆนะคะนี่เรียกว่าซุปเปอร์แดนของเรานะคะเรียกว่ามอบความสุขความบันเทิงให้กับมิตรรักแฟนเพลง
ครับ
ไม่เคยคำนึงว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนแค่มิตรรักแฟนเพลงเห็นแล้วยิ้มนอนหลับฝันดีที่บ้านก็โอเคแล้ว
ครับ และที่สำคัญนะครับผมท่าเต้นนี้ต้องขอบคุณไปยังพี่เกมเลยนะค่รับแกะมาจากต้นฉบับจากพี่ก๊อตเลย
ใช ครูเกมนะคะ ถูกต้องทุกอย่างนะเรียกว่าเราพยายามที่จะทำให้เหมือนต้นฉบับมากที่สุดนะคะเอาล่ะมาสนุกกันต่อเลยดีกว่าเนี่ยกับช่วงนี้ค่ะพี่บรูคะจัดไปเลยนะ4ผลงานเพลงแบบยาวๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ ครับ ครับ
น้องปุ้มจารินีค่ะซึ่งน้องคนนี้นะเรียกว่าอยากจะฝากฝังให้มิตรรักแฟนเพลงช่วยติดตามผลงานของเธอด้วยเพราะว่าเธอมีสังกัดแล้ว
ครับผม
นั่นก็คือ
ค่ายนายพลอินเตอร์เทนเมนต์นะครับตอนนี้ก็มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองแล้วด้วย
ถูกต้องนะคะ ใช่แล้วออกผลงานเพลงเป็นของตัวเองแล้วด้วยติดตามน้องได้ใน
ครับผม
YouTube นะคะกับผลงานเพลงแปรงสีฟันกับแฟนค่ะแล้วก็ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะโดยน้องปุ้มจารินีค่ะแล้วก็ตามมาด้วยนะคะผู้ชายอเนกประสงค์คนนี้ค่ะ
ครับ ครับผม
ตากล้องก็เป็นนะจ๊ะทุกงานเลยทีเดียวร้องก็เสียงดีด้วยสำหรับดีเจยอดอำนวยค่ะกับผลงานเพลงหนุ่มวัยทองนะคะแล้วก็ตามมาด้วยน้องขวัญพิชยานินค่ะกับผลงานเพลงแนวอีสานอีสานน่ารักน่ารักสาวอีสานรอรักนะคะแต่ก่อนจะมาพบกับ4ผลงานเพลงนี้ค่ะพี่บลูค่ะน้องน้ำฝนขอประชาสัมพันธ์ถึงมิตรรักแฟนเพลงอีกสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
สำหรับพรุ่งนี้ค่ะวันที่ 19 เวลา 19 นาฬิกานะคะหรือว่าประมาณทุ่มหนึ่งเนาะก็ให้มิตรรักแฟนเพลงนะคะมาร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์กันได้หลังจากนั้นซุปเปอร์แดนของเราจะกลับมามอบความสุขความบันเทิงกันอีกครั้งในค่ำคืนพรุ่งนี้
ครับผม ซุปเปอร์แดนเรายังแสดงอีกหนึ่งคืนนะครับ
แสดงอีกพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนนะวันที่ 19 เจอกันได้
ครับผม
3 ทุ่ม
ครับผม
นะจ๊ะเอาล่ะตอนนี้มอบเวทีให้น้องๆกันเลยดีกว่านะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับน้องๆทีมงานซุปเปอร์แดนค่ะ
ซุปเปอร์แดนครับ
สวัสดีค่ะ
หันหลังชนกัน ถึงวันต้องแยกทาง เมื่อมีคนขั้นกลางระหว่างเรา เปิดทางสองคนให้รักกันฉันขอไปอยู่กับเขา อย่าเป็นเลยสามเราอย่างนี้ ห้ามใจร่วมกัน แปรงสีฟันกับแฟน ไม สุดจะแค้นเมื่อเขาเอาแรงของเราไปเสีย ถึงคิวฉันจะแปลงแสลงใจทุกที ยกให้เลยด้ามนี้เอาไป ของยาสีฟันในปากมันยากจะกัดฟันกลืนขยะแขยงจนฝืนทนไหว เขาหรือฉันคนไหนกันกินน้ำใต้ศอก บอกออกมาว่าตัวสำรองก็เป็นของใคร หากคิดจะชกมวยหมู่ ขอเป็นคนดูได้ไหม ชกกันให้สะใจฉันขอลา จะไม่ขอทน คนเห็นแก่ได้ อย่าปรองดองสองหญิงหนึ่งชายดีกว่า พูดคำหวานปลอบใจ ยกแม่น้ำทั้งห้า เอาเถอะใครถ้าหากว่าดี ห้ามใช้ร่วมกัน แปรงสีฟันกาแฟ มันสุดจะแค้นเมื่อเขาเอาแปรงของเราไปเสีย ถึงคิวฉันจะแปรงแสลงใจทุกที ยกให้เลยด้ามนี้เอาไป ของยาสีฟันในปากมันยากจะกัดฟันกลืนขยะแขยงจนฝืนทนไหว เขาหรือฉันคนไหนกันกินน้ำใต้ศอก บอกออกมาว่าตัวสำรองก็เป็นของใคร หากคิดจะชกมวยหมู่ ขอเป็นคนดูได้ไหม ชกกันให้สะใจฉันขอลา ขอบคุณมากค่ะ ก็มาฟังต่ออีกสักผลงานเพลงนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะ แต่เป็นสาวผู้บ่าวก็พอมาลายตั้งแต่มาพออายจะเป็นจังใดบุญใจมันเต้นตึบตึบลมหายใจบอกคงที่บ่แม่นใจน้องนี่มันหลงมักอายแล้วบ่ ทรงคือสิ่งดีขันได้อายมาเป็นแฟนตกตามอยู่ผมเป็นมัดมัดสมาร์ทนอเป็นตาเอาไปไทยหน้าซอยอีพอหน้าโลนหน้าหลุมคือสีทรงดีเนาะท่านได้อายรูปหล่อมาเป็นคู่นอนฝันที่บอกอีแม่ปันหน้าที่บ้านให้เห็นที่บอกอีแม่ปันหน้าที่บ้านให้เห็น ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นน้องจังแม่นโลถือใจ บ่แม่นน้องเที่ยวเฮาใจผู้ใจใด หุ่นกะใดสเปคน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมหวีผมเปจังแม่นเทอายเอ๋ยอยากได้เห็นแนวเป็นพันจังเลยท่านแม่นมาขี่พวนอยากกินหอดพวนอายเอ๋ยยำลืนอมลืน แล้วคืนเลยคันได้อายมานอนเฮือนคือสิบ่เสียชาติเกิด แต่เป็นสาวผู้เบากับพ่อมาลายตั้งแต่มาพ่ออายจะเป็นจังใดบุญใจมันเต้นตึบตึบลมหายใจบอกคงที่บ่แม่นใจน้องนี่มันหลงมักอายแล้วบ่ ทรงคือสิ่งดีคันได้อายมาเป็นแฟนตกตามอยู่ผมเป็นมัดมัดสมาร์ทนอเป็นตาเอาไปไทยหน้าซอยอีพอหน้าโนนหน้าหลุมคือสีทรงดีเนาะท่านได้อายรูปหล่อมาเป็นคู่นอนฝันที่บอกอีแม่ปันหน้าที่บ้านให้เห็นที่บอกอีแม่ปันหน้าที่บ้านให้เห็น ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งลาโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นโลถือใจบ่แม่นน้องเขี้ยวหาวใจผู้ใจใด หุ่นกะได้สเปคน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมหวีผมเปจังแม่นเทอายเอ๋ย อยากได้เฮ็ดแนวเป็นพันจังเลยท่านแม่นมาที่พวนอยากกินหอดพวนอายเอ้ยยำลึกอมลืม ลืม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  แล้วคืนเลยคันได้อายมาโอนเงินคือสิบ่เสียชาติเกิด ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นน้องจังแม่นรอถือใจ บ่แม่นน้องเที่ยวเฮาไทยผู้ใต้ใด หุ่นก็ได้สเปกน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมวีผมเปจังแม่นแค่อายเอ้ยอยากได้เฮ็ดแนวเป็นพันจังเลยท่านแม่นมาที่พวนอยากกินฮอดพวนอายเอ้ยยำลึกอมลึก ลึก ลึกลืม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  แล้วคืนเลยคันได้อายมารอยืนคือสิบ่เสียชาติเกิด ขอบคุณมากค่ะ
ที่เป็นหนุ่มวัยทอง ยังทนองเหมือนดังมา ใจนานเกิน มาสิที่ยังลำคอ แต่ยังขาดคู่ใจ ไม่มีสาวได้เนียงมอง สาววัยรุ่นแม่คุณวัยทองเชิญที่จับจองสีน้ำใจรางวัล รักกับหนุ่มวัยทอง เป็นคู่ครองน้องจะสำบาย หนุ่มสกันยังมีไฟ ยังมีลายเกมรักไม่ เสื่อมคลาย วัยรุ่นหุ่นเป็นรอง ได้ทดลองต้องติดใจนาง เอาใจเก่งร้องเพลงกล่อมบางบางแนบหูสองข้างกระแสน้ำทั้งคืน รักเจ้าจริงไม่ยิ่งไม่หย่อนใจ ให้สาวไว้น้องนอนกล้ำกลืนจะถนอมจอมใจ มอบกายอุ่นไอรักให้วันลืม ไม่หวั่นวันคืน รักสดชื่นตื่นขึ้นมาหน้าใส ที่เป็นหนุ่มไฟทอง ยังทน เหมือนดังมา หัวใจเอ็นเต้นตึกตึก ลึกล้ำละเหนือคำบรรยาย โปรดปรานเป็นนักลอง รักหนุ่มเหลือน้อยหน่อยเป็นไรที่เป็นคุณศึกให้น้องเป็นมาลายไม่ต้องอับอายรักกับให้หน่อย โอ้ย สวัสดีทุกท่านครับ รักเจ้าจริงไม่ยิ่งไม่หย่อนใจ ให้สามวัยน้องนอนกลำกลืนจากถนอมจอมใจ มอบกายอุ่นไอรักให้ควันยืน ไม่หวั่นเว้นวันคืน รักสดชื่นตื่นขึ้นมาหน้าไทย ที่เป็นหนุ่มวัยทอง ยังขนองเหมือนดังมา หัวใจเอ็นเต้นตึกตึก ลึกล้ำละเหนือคำบรรยาย โปรดปรานเป็นนักลอง รักหนุ่มเหลือน้อยหน่อยเป็นไรที่เป็นคนศึกให้น้องเป็นมาลายไม่ต้องอับอายรักกับไม่หน่อย โอ้ยทอง
น้องเป็นสาวคอนกันยังโอเคแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาวมีอ่อนได้แต่นอนแต่แทนยามมาแรงฝันหวานจะมีชายใดไหมได้ต้องการจะมีชายใดไหมได้ต้องการไม่มองน้องนั้นแม้ต้องการจะพบ สาวอีสานบ้านป่าสาวไปทำงานใครไม่ฟังน้องเลย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูนะได้ดา จงปราณีน้องแน่สักหน่อยทักน้องบ่อยๆแล้วน้องจะดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมี
โอ้โห สุดยอดมากๆ เลยนะ